วันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวกัญญพัฒน์ บิรพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ มอบหมายให้ นางสาวณัฐรินทร์พิกุล เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ พร้อมด้วย นางอรชรหมันนางรอง รองปลัดเทศบาลตำบลขามใหญ่ นางสุธิดาปากหวาน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม และข้าราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการและเผยแพร่วิชาการเทศบาลตำบลขามใหญ่ ร่วมกับศูนย์บริการคนพิการเทศบาลตำบลขามใหญ่ และอสม ในพื้นที่หมู่ที่สามและหมู่ที่สี่ ลงพื้นที่ตามโครงการส่งต่อกำลังใจ ห่วงใยใส่ใจสุขภาพคนพิการในชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบ ราย ซึ่งมีผู้พิการนะคะในเขตพื้นที่หมู่ที่สาม บ้านก้านเหลือง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี จำนวน ห้า ราย และในพื้นที่บ้านด้ามพร้าหมู่ที่สี่ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน ห้า ราย รวมเป็น สิบ ราย